สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจ เรื่องเล่าชาวบ้านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านลุงพลนะครับ เดี๋ยวเราเมื่อวานลุงพลไปหว่านแหวันนี้ลุงพลครับเปิดหน้าเปิดตานิดนึง เออให้เขาเห็นหน่อยลุงพลทำอะไรอยู่ครับตอนเนี้ยเลี้ยงอะไร
เลี้ยงเลี้ยงกบครับกบลูกอ๊อด
กบลูกอ๊อด
ลูกนาเอ้ยกบที่จับมาจากทุ่งนาครับที่ไปหว่านข้าวช่วยคุณครูหมายเลยเห็นก็เลยเอามาลองเลี้ยงดู
อ๋อวิธีการเลี้ยงยังไงจับมายังไงไปเห็นยังไงบ้าง
ก็ มันอยู่ตามร่องน้ำอะครับ ก้อนขี้ไถร่องน้ำแล้วมันมันไปฟักอยู่เป็นลูกอ๊อดแล้วทีนี้ก็ไปจับมาแล้วก็มาเอาน้ำเก่าเข้ามาด้วยแล้วก็น้ำใหม่เราใส่ไปด้วย ก็ลองลองดูครับยังยัง ยังไม่รู้ผล
อันวิธีการเตรียมบ่อยังไงบ้างครับ
ก็หากะละมังเก่าๆมาที่เราเศษที่เราไม่ได้ใช้เราก็มาขุดแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ปล่อยน้ำลงไปแล้วก็ได้ลูกอ๊อดมาก็ มาใส่ดู
เข้าเข้าไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญนะครับเข้าไปดูเลย
นี่นะครับลุงพลลุงพลขึ้นไปก่อนเลย โอ้มีทางขึ้นนะครับ นี่ เอาละครับตรงนี้ก็ทำกันง่ายๆครับข้างบนมี หลังคาหลังคาเพียงเท่านี้นะครับ อ่าเรามาดูครับลุงพลเลี้ยงยังไง
อันนี้ปลูกปลูกหญ้าไว้แล้วปลูกหญ้าให้เป็น มันจะเรียนแบบธรรมชาติให้เขา
อืม
ครับนี่กำลังปลูกหญ้าเป็นหญ้าหวานนะครับ
ยาหวานยาหวาน
หญ้าหวานหญ้าหวาน
<coughs> อันนี้ก็คือกะละมัง
กะละมังครับกะละมังที่เราใช้ซักผ้าซักอะไรน่ะแล้วมันเก่ามันแตกมันร้าวข้างๆเราก็
โอ้เดี๋ยวเรามาดูลูกอ๊อดกันนี่มันขึ้นมาผุดผัดผุดผุดเลยนี่ ไม่ตายครับมีตายบ้างไหมครับ
ตัว มันถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ครับ มันไม่ค่อยกัดกันนะครับนี่
อื
ส่วนน้อยแต่ก่อนผมเลี้ยงใส่บ่อนี้ด้วย
ม นะครับ
บ่อน้อยๆเนี่ย
นี่บ่อน้อย
พอพอทีนี้ผมใส่อาหารให้เขากินแล้วทีนี้น้ำมันเสีย น้ำมันเสียมันมีกลิ่น มันมีกลิ่นมันเสียมันมันน้ำมันเสียน่ะมันก็เลยมันเหมือนก็ไม่ค่อยมีอากาศออกซิเจนหรืออะไรไม่รู้เขา
ๆครับ
ครับก็เลยมีเห็นรอยตัวสองตัว
อืมถ้าถ้าถ้าเขาอยู่ในนี้ใช่ไหม
ครับถ้าเขาอยู่นี่มันคือบริเวณเขาน้อยเกิน
ครับ
ครับมันน้อยเกินมันไม่พอต้องเอามาใส่นี้อันนี้ก็รวมกันเลยเป็นพันเลยทีนี้
โอ้เป็นพันเลยใช่ไหมครับนี่
เป็นพันเลยครับ
โอ้โหนี่นะครับเพื่อนๆนี่ลูกอ๊อด
เมื่อวานก็ถ่ายน้ำให้เขาสายยางดูดถ่ายน้ำลงไปข้างล่าง
แล้วเราเราดูยังไงเป็นเป็นลูกอ๊อดอะไรลูกอ๊อด
ไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยดูก่อนว่ามันยังไงไม่รู้ลูกอ๊อดกบหรือลูกอ๊อดคางคกอะไรก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวขาคางคก
แต่น่าจะเป็นน่าจะเป็นกบเลยดูจากดูจากลักษณะตัวมันนะครับบางตัวเขาก็ขา หางขาดแล้วเขาก็โดดเล่นกันเต็มเลย
โอ้นี่ โอ้นี่เยอะเลยครับนี่ผุดขึ้นผุดลงเยอะเลยนะครับ ตรงนั้นก็เป็น
ที่หลบเขาเอาไว้หลบ
หลบฟางถ้าเกิดถ้าเกิดเขา
เขาไม่ปลอดภัยเขาก็หมุนเข้าไปในนี้
อืม
หลบเข้าไปในนี้
และไอตัวแม่ตัวใหญ่ล่ะครับ
แม่ตัวใหญ่ชาวพนักกิจแล้วครับ
ทำไมครับ
มัน มันกัดกินเพื่อนหมดเลย คือมันตัวใหญ่เกิน เพื่อนได้เพื่อนเข้ามาก็หกเจ็ดตัวเขาก็เล่นกินหมดเลย
อืม
แต่ทีนี้ผมไม่ได้ทำโบอนุบาลใหม่ไงก็เลยต้อง ต้องเอาออก
อันนี้ก็เลยมาทดลองเลี้ยง
ก็มาทดลองเลี้ยงเลย
<coughs> ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้พวกนี้เนี่ยเนี่ยหาขาขาหาหางมันจะขาดแล้วเนี่ย
อืม
เมื่อเช้าโดดมาเล่นสามสี่ห้าตัวตรงนี้เต็มเลย
ไม่ใช่มันจะเริ่มเป็นลูก
ลูกกบแล้ว
กบลูกเขียดเนาะ
ครับแล้วมันมีขาหน้าออกแล้วหางเริ่มกุดแล้ว
ครับ
บางตัวลอยอยู่
อืม โอ้นี่นะครับเพื่อนๆครับ วิธีการเลี้ยงง่ายๆเดี๋ยวเราจะศึกษาต่อนะครับว่า
ลองลองดูว่ามันจะไปยังไงเพราะว่ามันเป็น
ครับ
มันเป็นกบ มันเป็นกบธรรมชาติอ่ะมันไม่ใช่กบที่เราเลี้ยงกบพันเนื้อพันอะไรเงี้ย
ครับ
เราไม่ได้ซื้อมาเป็นตัวเลย อันนี้ อันนี้เราเริ่ม
ไปเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เราเริ่มแบบ
อ๋อ
อันนี้เราเริ่มแบบ เริ่มทดลองดูครับอ่าเป็น เป็นลองดู ครับลองดูเราต้องลองดูว่า ดูว่าถ้ามัน ได้เป็น เป็น เป็นตัวเป็นมาเนี่ยมันจะเหลือกี่ตัวแต่อยู่ในโบนี่ประมาณน่าจะพันกว่าตัว
แล้วอาหารล่ะครับ
อาหารช่วงนี้ ผมศึกษาดูใน YouTube ผมก็ใส่เป็น เอ่อไข่ต้มแดงครับไข่เฉพาะเอาไข่แดงครับต้มสุกแล้วก็เอามา มาขยำใส่น้ำยำแล้วก็เราก็มา ใส่น้ำแล้วก็เราก็มาหยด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 ให้เขา เขาก็ลอยคอกิน
อืม
อันนี้ยายต้มยังยายต้มยังปอกยัง
อืม
ยังไม่ปอกปอกเลย ไข่เนี่ยเราต้มสุกแล้วนะไข่ไก่
ครับ
ผมใช้ผมใช้แค่สองฟอง เพราะว่ามัน มันก็ปอกออกเลย ง่ายๆส่วนไข่ขาวก็ให้ลูกน้องกิน ลูกน้องเขาชอบ ส่วนไข่แดงก็ให้ลูกพี่กบ
เอานะครับ อื้อหือน่ากินนะครับอาหารเช้าๆนี่
จะเป็นประมาณนี้ ต้องเอา อะไรมาใส่ น้ำเยอะเกิน เอาน้ำนี่แหละโต
อ๋อ
น้ำออกหมด ประมาณนี้ น้อย น้ำนิดหนึ่ง
เอาเลยครับ เราจะดูว่าเขาจะกิน
เดี๋ยวเขาก็จะลอยคอกินป๊อปแป๊บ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 ป๊อป
อันนี้ถ้าถ้าไข่แดงเนี่ยเราให้เขาถึงอายุประมาณเท่าไหร่
ที่ผมดูมากับที่ศึกษามาก็ประมาณสัก สี่ถึงห้าวันเนี่ยครับแต่ เคยดูเขาก่อนว่าเขาจะ แต่ไอตัวที่มันมีแขนหน้ามีขาหน้าแล้วก็ปี มีขาหน้าที่มันหางมันขาดแล้วอ่ะ
ครับ
ไอ้นั่นน่าจะเป็นอาหารเม็ดได้แล้ว แต่พอดีผม มันไอตัวเพื่อนมันนะมันเยอะมันหลายรุ่นไงที่เราจับมาแบบจับสุ่มมานะไม่ใช่เลือกได้นะเป็นของธรรมชาติเนาะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ ก็ลองให้มันกินไปก่อน เดี๋ยวอาหารเม็ดค่อยว่ากันก็จะเป็น เอาแต่ไข่แดง เดี๋ยวเอาช้อน จะเอาช้อนแป๊บนึง นี่ไว้ให้น้อง ของเราไป
หมดเลยใช่ไหมครับ
หมดเลยไปหมดที่นู่นเลยหน้างานเลย ของเขา ยำเลย นี่เลย ให้มัน แต่เขาถ้าเขามีเครื่องปั่นเขาก็ใช้เครื่องปั่น
ว่ามันละเอียดหมดเลยตัวนี้
มันก็มีบ้างครับที่มันยังไม่นั่นนี่มันก็มีบ้าง
อืม
แต่ถ้าแต่ถ้าถ้าเป็นเครื่องปั่นนะเขาก็จะปั่นปูดมันก็จะ ไม่มีเลย คือมันละเอียด
อืม
มันไม่มีอะไรเลยนะแบบเครื่องปั่นนะ อันนี้เราก็บ้านๆเราก็ใช้วิธีนี้แหละบ้านๆเรา
มันจะกินยังไงเนาะ ยังงง
เราไม่ได้ลงทุนอะไรเป็นกบธรรมชาติเราก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ
เราดูเขาขึ้นมามันเหมือนมันสดชื่นดีเนาะ
อืม คือน้ำน้ำมันสะอาดไง ก็เปลี่ยนไปเมื่อวานครับ
ต้องเปลี่ยน ทุกวันไหมน้ำ
น่าจะสองสามวันเปลี่ยนทีเราก็ดูว่าน้ำมัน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 จะดูออกเลยว่าน้ำมันมันไม่ดีน้ำมันเสียนะมันจะ เป็นแบบคล้ำๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูสังเกตดูเอาครับ
อืม ถ้าเปลี่ยนน้ำมันมันเวลาเวลาเปลี่ยนน้ำมันจะมีปฏิกิริยาอะไรไหมอย่างเช่น
ไอ้ที่ผมเปลี่ยนเมื่อวานก็ ไม่เป็นอะไรนะครับก็ไม่เป็นอะไรเลยก็เปลี่ยนก็ใส่น้ำบาดาลได้น้ำประปาเรานี่แหละ ที่แรกผมนึกว่าจะเป็นอะไร ที่ไหนได้เขาไม่เป็นไรเขาสดชื่นมากกว่าเก่าเลย คือน้ำเก่ามันเสียแล้วไง
อืม ครับ
ครับ คือเขา
อันนี้ถ้าเกิดเขาโดดได้เนี่ยเขาคงโดดมาเล่นข้างนอกแล้ว
โดดมาแล้วเมื่อเช้าโดดมาเยอะๆเลย
อืม
ประมาณอะไรไหม
แต่เรากลัวว่าโดดมาแล้วแล้วเขาเข้าคืนไม่ได้เนาะ
ใส่ไปคอยดูนะครับใส่ให้ทั่วโบ
เขาจะกินยังไง แล้วมันเป็นน้ำทั้งหมด
มันจะเป็นละอองน้อยๆนะครับเขาก็จะมาแหบกินในนั่นแหละแล้วมันก็ลอยคอกินในพวกนั้นแหละ บางตัวเขาก็ไม่กล้ามานี่เพราะว่าเขากลัวตัวใหญ่ เขาก็จะมาแอบขโมยกินในข้างในนี่แหละ เนี่ยเขาจะกินไอ้ไอ้ขาวๆนี่แหละเนี่ยที่มันลอยมาเดี๋ยวเขาก็มาแล้ว
อืม ให้วันละกี่มื้อครับ
เช้ากับเย็นครับ
เช้าเย็น
ตอนเช้า กินแล้วเข้ามาแล้ว มาแล้วเดินแล้ว
โอ้มันก็เหมือนเป็นฝุ่นเลยเนาะ
ครับเป็นฝุ่นนะครับเขาก็ดูดเอา
อืมนี่ครับเขาก็เริ่มมาทยอยกินเลย แข็งแรงดีนะครับอันนี้
แข็งแรง
ได้ศึกษาไหมครับว่าเขา ประมาณสักกี่เดือนถึงจับได้กี่วัน ที่โต
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ลองเลี้ยงดูเนาะ
ครับก็ลองเพิ่งจะลองเนี่ยครับแต่ยังไม่รู้เลย
อืม
ก็จะคอยดูมันจะกี่วันแต่ตอนที่มันจับมาวันที่เจ็ด เจ็ดเดือนเนี่ย ครับวันที่เจ็ดเดือนอะไรนะเดือน
มิถุนา
มิถุนาครับเริ่มจับวันที่เจ็ดมา วันที่เจ็ด
ก็เริ่มเริ่มเลี้ยง
ก็กี่วันอันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ที่เก้า
ครับ
สองวัน
สองวันเดี๋ยวค่อยดู
วันที่เอามาวันที่เจ็ดยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีขาไม่มีอะไรเลยเป็นหวกเป็นลูกอ๊อดเลยอ่ะ
อืม
แต่สองวันปุ๊บมีขาแล้วบางตัวมีขาออกมีขาหน้าขาหลัง บางตัวก็ หางขาดแล้วกระโดดมาเล่นข้างนอกแล้ว มากินแล้วอย่างนั้น
ครับ
จะมากินแล้ว ส่วนมากไอ้ตัวโตนะไอ้ตัวที่โตๆแล้วที่เขามีขาหน้าขาอะไรแล้วเขาจะไม่ค่อยกินละ คือเขาต้องเป็นอาหารของเขาแล้ว
อืม
น่าจะเป็นอาหารของเขาแล้วเป็นอาหารเม็ดเล็กอะไรเขานะอนุบาลนะ
อืม
เพราะว่า ถ้า ถ้าไข่นี้จะกินเฉพาะลูกอ๊อด ลูกอ๊อดนะลูกลูกอ๊อดเขาจะมากิน แต่อันนี้มันจะเป็นกบแล้วเนี่ย มันจะเป็นลูกกบแล้ว เพราะเขามีขาหน้ามาแล้ว
อืม
เนี่ยพวกนี้เห็นไหมเนี่ยเขาจะไม่กินแล้ว ครับนี่เขามีขาหน้าเขาเป็นลูกกบแล้ว
เอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูชีวิตวงจร ลุงพลเลี้ยงกบกบนานะครับว่า จะประสบความสำเร็จหรือไม่อันนี้ถือเป็นการทดลองไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้กำลังใจวิถีชาวบ้านนะครับ สวัสดีครับ